สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้สาวจอยกะมาพ้อพ่อๆแม่ๆ FC อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ค่ะ มื้อนี้กะมีตัวเด็ดมาฝากพ่อๆแม่ๆ FC เนาะ ตัวเด็ดของเฮากะมาจากหลวงพี่มีเซ้นจ้า หลวงพี่มีเซ้นเพิ่นให้โชคเนาะ ค่ะ ที่สาวจอยเฮ็ดคลิปกะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เอามาฝากมาต้อนพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภ หมานๆ ปังๆ ไปนำกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วหลวงพี่มีเซ้นกะเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้า 79 กับ 61 เนาะ งวดที่แล้ว งวดที่ 1 กุมภา 67 นี้ หลวงพี่มีเซ้นกะให้มาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตัวเลขกับสาวจอยเนาะค่ะ ว่ามีตัวใดแน่ หลวงพี่เพิ่นให้ตัวใดมาแน่ แล้วค่อยมาจับใส่เอา แล้วค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามีตัวใดแน่ อย่าลืมนะคะว่าสาวจอยเฮ็ดคลิปขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเป็นแนวทางให้พ่อๆแม่ๆ FC เนาะ ได้เอาไปเสี่ยงโชคกันค่ะ เพื่อมีโชคนำกัน ค่ะ เดี๋ยวสาวจอยจะพาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะ นี่เลยเบิ่งตัวเลข หลวงพี่มีเซ้นปล่อยมาแล้วเด้อจ้า ปล่อยมาแล้วเนาะ งวดนี้ หลวงพี่เพิ่นกะให้เลขวิ่งก่อนเนาะจ้า เบิ่งเลขวิ่งก่อนเด้อ เลขวิ่งหลวงพี่เพิ่นให้ 8 ให้เลข 8 มาตัวเดียวค่ะ ส่วนมาก FC พ่อๆแม่ๆ เพิ่นจะมัก 8 กันจ้ะ บ่แม่น เพิ่นจะมักเลขวิ่งกันเนาะ ลองไปจับใส่ค่ะ ถ้าบ่มักที่อาจารย์จับให้ วิ่ง 8 อาจารย์เพิ่นจับให้ หลวงพี่เพิ่นจับให้ก็ 238 จ้ะ 238 เนาะ 238 นี่ หลวงพี่เพิ่นมัก 38 จ้ะ 38 เน้นเลยเพิ่นว่า 38 เพิ่นมัก 38 มากกว่า 83 เด้อจ้ะ แล้วก็วิ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ 0 ค่ะ 0 0 หลวงพี่มีเซ้นเพิ่นจับให้ก็เป็น 06 07 ค่ะ ถ้าบ่มักที่หลวงพี่มีเซ้นเพิ่นจับให้ก็ลองเอาไปจับเบิ่งเด้อค่ะ ว่าผู้ใดมีเลขในใจก็เอามาใส่เบิ่งค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ นี่สาวจอยเอามาฝากจากหลวงพี่มีเซ้นค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 79 กับ 61 เนาะค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ลองเบิ่งเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตัวเลขหลวงพี่เพิ่นก็จะมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวสาวจอยช่วงโค้งสุดท้าย เดี๋ยวสาวจอยจะไปตามให้อีกเด้อค่ะ เดี๋ยวจะโทรไปหาพระอาจารย์ใหม่ ว่าจะได้ตัวใดมาปล่อย จะเป็นตัวเก่าบ่หรือจะเป็นตัวใหม่ แต่เลขที่อาจารย์ฝันยังบ่ทันได้มีเด้อค่ะ ที่หลวงพี่เพิ่นบ่ทันได้ฝันจ้ะ ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีท่านใด ถ้ามีโชคมีลาภ กะสามารถซอยทำบุญสร้างกำแพงกับหลวงพี่มีเซ้นได้เด้อค่ะ ตามหมายเลขบัญชีที่สาวจอยขึ้นให้เด้อค่ะ ตามนี้เลย ถ้ามีดวงเนาะ ถ้ามีโชคกับพระอาจารย์ กับผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ ตามหมายเลขบัญชีที่สาวจอยขึ้นให้ค่ะ ของธนาคารกรุงไทยเด้อค่ะ พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังสร้างกำแพงอยู่ค่ะ เพื่อได้มีโชคทำบุญร่วมกันเนาะ ค่ะ หลวงพี่มีเซ้นวิ่ง 8 จับคู่ 238 เน้น 38 วิ่ง 0 06 07 ค่ะ ตัวนี้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี มีตัวเลขในใจไป เอาเลขวิ่งไปใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าบ่มักที่หลวงพี่เพิ่นจับให้เนาะ ตามนี้เลยค่ะ ตัวเลขก็จะมีหน่อยคู่ค่ะ แต่ว่าวิ่ง 8 8 นี่มันก็จะดังค่ะ ดังแน่ ดังคักอีหลีค่ะ 8 แต่อาจสิเป็น 23 32 ก็ได้เด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะ เผื่อ 38 บ่มาก็อาจจะเป็น 23 ก็ได้นะ สาวจอยว่า มันมีลุ้นเนาะ มีลุ้นได้หลายอย่าง 28 คือสิหาซื้อบ่ได้ละจ้ะ ก็น่าจะเป็น 23 จ้ะ ถ้าซื้อได้เนาะ 23 ลองเบิ่งเด้อจ้า เผื่อมีโชคมีลาภก็ทำบุญกับพระอาจารย์กับหลวงพี่เนาะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภก็ทำบุญนำกันเด้อค่ะ ตัวเลขก็จะมีแค่หน่อยคู่ค่ะ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสาวจอยสิไปตามให้อีกจ้า ว่าหลวงพี่เพิ่นฝันบ่ ถ้าหลวงพี่เพิ่นฝันก็สิได้เอาตัวเลขมาให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีได้ลุ้นกันอีกเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขก็สิประมาณนี้ วิ่ง 0 สาวจอยก็มักอยู่เด้ค่ะ 0 05 06 ไปจั่งซี้เนาะ เพื่อมันออกไปแนวนี้จ้ะ เพราะว่าวิ่ง 8 นี่ตอนนี้เจ้ามือนี่บ่รับเลยจ้ะ บ่ขายพร้อม บ่ขายบ่รับจ้ะ ค่ะ เบิ่งไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ถ้าผู้ใดเขียนบ่ทันก็แคปหน้าจอไปค่ะ แคปหน้าจอไปเลยค่ะ เดี๋ยวสิลืม ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ 238 06 07 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวจอยก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภหมานๆ ปังๆ ไปนำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ